พ่อใหญ่หนวดกับลูกสาวเพิ่นก็คุยกันไปแล้วอ้อมๆแอมๆไปแล้วคุยไปแล้วพ่อใหญ่หนวดกับลูกสาวเพิ่นไปพ้อบักม่วงเฮ้อเฮ้อเฮ้อเดี๋ยวกลับมาพ่อสิพาลักบักม่วงเด้อเพิ่นว่าพ่อใหญ่หนวดลูกสาวเพิ่นก็ว่าได้ได้ได้อีพ่อได้ได้ได้ก็ย่างคุยกันไปแล้วบัดเสร็จมื้อนี้พ่อสิพาเอาปลาค่อใหญ่ไปเฮ็ดแปะซะเพิ่นว่าคุยกับลูกสาวเพิ่นอีหลีบ่อีพ่อลูกสาวเพิ่นก็ยิ้มไปลูกสาวเพิ่นก็เลยว่าสิได้กินแปะซะไปแล้วแหผาดไปแล้วพ่อใหญ่หนวดอีพ่ออีพ่ออิหยังนั่นอิหยังนั่นเพิ่นว่าลูกสาวเพิ่นลูกสาวก็ขี้ดื้อคักลูกสาวนั่นเนี่ยคุยกันเดี๋ยวบัดอย่าปากอย่าปากเพิ่นว่าเดี๋ยวพ่อสิพาเอาอั่นปลาค่อใหญ่ไปต้มเพิ่นว่าลูกสาวเพิ่นทางลูกสาวก็อีพ่ออีหลีบ่อีพ่อแม่นอีหลีบ่เจ้าสิพาเอาปลาค่อใหญ่ไปให้อีแม่ต้มบ่เพิ่นเว้าไปแล้วบัดเปิดเปิดแหเอาขึ้นบัดเสร็จเพิ่นว่ามื้อนี้กูสิเอาปลาค่อใหญ่ไปให้ได้ล่ะเพิ่นว่าสิเอาไปฝากแม่บ้านน่ะมื้อแลงน่ะเพิ่นว่าเอาแหขึ้นมาแล้วบาดนี้นะลูกสาวมันก็โอ้ยเอาให้ได้เด้ออีพ่อเด้อข้อยเป็นกำลังใจให้อีพ่อเพิ่นว่าลูกสาวเพิ่นได้แล้วสาวแหขึ้นศอกใหญ่แล้วบาดนี้เตรียมท่าหว่านแล้วเพิ่นสาวก็สิโอ้ยผักตบสิว่าแนวใดพ่อผักตบบักหลายหนึ่งเพิ่นว่าบ่ยากบ่ยากเพิ่นก็จอบไปแล้วพ่อใหญ่หนอจอบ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 มองๆจอบไปเตรียมท่าหว่าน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 อีพ่อหว่านเลยหว่านหว่านหว่านอีพ่อหนึ่งสองสามเพิ่นว่าโอ้เจ้าคือบ่หว่านอีพ่อหนึ่งสองสามเจ้าคือบ่หว่านอีพ่อจั่วมันว่าหว่านลงเดี๋ยวพ่อใหญ่หนวดถาเบิ่งเด้อลูกเพิ่นว่าไปแล้วบาดลูกสาวเอิ้นไปไสบุบาดพ่อใหญ่หนวดเพิ่นย่างนำก้นลูกสาวเร็วแน่พ่อเร็วแน่ฟ้าวไปข้อยอยากกินมะม่วงแห้งอีเดียวนี่ว่าซั่นลูกสาวเพิ่นย่างไปแล้วบาดครับย่างกองเกาะกองเกอะไปบาดนี้พ่อใหญ่หนวดไปลืมบักม่วงอีกว่าลูกสาวบอกให้กินบักม่วงจะไฟว่าบักม่วงก่อนว่าซั่นบ่สนใจทำท่าลืมไปเลยพ่อใหญ่หนวดย่างไปแล้วบาดพ่อใหญ่หนวดไปขึ้นว่าสิไปอีพ่อจะสิพาข้อยไปเอาอั่นหน่อไม้ซั่นบ่เดี๋ยวนี้นี่หน่อไม้อยู่กอนี่อยู่กอนี่เดี๋ยวกลับมาพ่อสิเอา ว่าซั่น มื้อหน้ามาแล้วบาดพ่อใหญ่หนวด เพิ่นก็สิมาว่านแหคือเก่านี่ละมื้อหน้ามาผิวมาเลย เพิ่นว่ามันผิวมาเลย ผิวมาใหญ่เลยเฮ้อเพิ่นพ้ออิหยังบุบาดตาเดือกตาส้นขึ้นบาดพ่อใหญ่หนวดโอ้ยซาวแหใหญ่ขึ้นเลยบาดพาดใส่ศอกขึ้น เอาแล้วบาดเพิ่นเตรียมตัวสิถาว่านพ่อใหญ่หนวด หลงๆลืมๆเพิ่นก็เอาใหญ่แล้วบาดนี้คอยจอบมาพ่อใหญ่หนวดหลงๆลืมๆ เอาแล้วกงโกะกงโกะมาแล้วพุงใหญ่ๆเพิ่นนั่น โอ้ยจะเป็นเพิ่นพุงใหญ่คักพ่อใหญ่หนวดทั้งพุงใหญ่ทั้งหนวดเอาแล้ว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 โอ้ยแดนมาเตรียมถาวาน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 โอ้ยอึบอึบโอ้ยอึบโอ้ยจ้า ว่าซั่นเพิ่นหวานตกน้ำพร้อมพ่อใหญ่หนวดบานนี้ งุ่มแล้วเพิ่นก็งุ่มหาแล้วบาดพ่อใหญ่หนวด โอ้ยเป็นตาไดบ่น้อเพิ่นว่า นี่ถือปลาว่ายิ้มเพิ่นยิ้มเปื่อยเด้พ่อใหญ่หนวด สาวแหขึ้นมาแล้วบาดนี้ กางเกงก็ขี้บาดนี้สาวขึ้นมาพ่อใหญ่หนวด เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ถือบ่น้อถือบ่น้อเพิ่นว่าถือบ่น้อถือบ่น้อเฮ้อ เฮ้อ เพิ่นพ้อเฮ้ยมีคือมีแหสองอันน้อบาดนี้เพิ่นลืมข่าวว่าเพิ่นว่านไว้เมื่อวานนี่เฮ้อ เอาแล้วอันสาวแหอันที่สองขึ้นมาอย่างใหญ่เลยบาดเพิ่น ดีใจอย่างแฮง เพิ่นนึกว่าเพิ่น มาว่านเดี๋ยวแหผู้ใดน้อเพิ่นว่าคือมาอยู่ในน้ำอีกอันหนึ่งเพิ่นว่า สาวขึ้นมาอย่างใหญ่เลยบาดนี้ เออปลาบ่มีแต่ว่าได้แหเพิ่นว่าโอ้ยคือได้แหสองผืนน้อเพิ่นว่าเนี่ยเบิ่งโอ้ยเต้นใหญ่ได้ดีใจได้แหสองผืนบาดนี้ไปแล้วแล่นใหญ่เด้อได้แหสองผืนบาดนี้ไปบักอย่างใหญ่
ผู้ใดเป็นคือพ่อข่อยเนี่ยอย่าลืมกดติดตามข่อยเด้อ